ชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภของแม่หมอเนี่ยวันที่ตามหลักสากลจะเป็นของวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ยี่สิบสอง เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ วันที่เนี้ยก็คือเป็นหลักสากลนะคะ ก็จะดูได้ทั่วโลกเลยนะคะ บางคนมีแฟนต่างชาติ กุ๊กกิ๊กอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย เราก็สามารถที่จะใช้วันที่ตามหลักของแม่หมอได้นะคะ อ่า คุณพฤษภใช่ไหม คุณลาวินใช่ไหมคะ คุณโยกิ อ๋อ พฤษภใช่ไหมคะ คุณโยกิ โอเคได้เลย มาดูการพฤษภเป็นยังไงนะคะ ไพ่ยิปซีและไพ่ละเคอช่วยบอกความรักของชาวราศีพฤษภนะคะ ครึ่งปีแรกนะคะ ความรักชาวพฤษภเป็นยังไงบ้างช่วยบอกนะคะ สาธุ โสดกันไหมโสดหรือมีแฟนคะ คุณลาวินกับคุณโยกิเนี่ย ความรักพฤษภเป็นยังไงช่วยบอกนะคะ โสดไหมโสดหรือมีแฟนคะ ใบแรก Tower เข้ามาเลย เหนื่อยเนาะพฤษภดูเหนื่อยเนาะ โสดค่ะ ขอถามหน่อยใครโดนใครโดนเทมาปุบปับฉับพลันกระทันหันคะพฤษภมีไหม Justice คืออะไรคะช่วยบอกหน่อยค่ะ โสด โสดทั้งนั้นเลย คุณหน่อยก็โสด มีแฟนค่ะ อ๋อ คุณโยก คุณโยกมีแฟน ราชินีถือไม้เท้าคืออะไรคะ สรุปให้หน่อยค่ะพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ สรุปให้หน่อยค่ะ The Lovers The Empress The Sun ราชินีถือดาบ มีเจอข้างหน้าขึ้นมาตั้งสามใบเลย เอามาดูซิคำแนะนำไพ่ Oracle ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ children อุ๊ย ระวังจะมีน้องนะเนี่ย ถ้าไม่มีน้องเนี่ย ก็อาจจะได้เด็กน้อยนะ ไหนมาดูซิ ไพ่ Oracle ขออีกหนึ่งใบค่ะ กินเด็กเป็นอมตะ โอเค playfulness อีกแล้ว คุณหน่อย คุณหน่อย โดนเทสดๆใช่ไหม ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยใช่ไหม Tower โผล่ขึ้นมาเนี่ย Children stay optimistic about your love life playfulness ช่วงนี้บางคนก็รู้สึกว่าอยากมีคนคุยนะ คุณเนี่ยดุนะคะพฤษภ โอ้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  no no เศร้าอ่ะใจเศร้าอ่ะใจของคุณเศร้าอยู่หรือเปล่าคะพฤษภ มีแฟนเด็กนั่นไงคุณหยกมีแฟนเด็กสวัสดีค่ะคุณโบวี่คุณเอ็นเจกิตจิตแก้วกินเด็กนี่ไงนี่ไง โดนเลยโดนเลยพฤษภอืม ภาพรวมนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยอย่าทำงานโหมงานเยอะนะคะราชินีถือไม้เท้าทำงานเยอะนะ ทำงานเยอะไม่มีเวลาให้แฟนนะคะเดี๋ยวแฟนจะแอบไปคุยกับคนอื่นนะพฤษภนะคะภาพรวมคนมีแฟนให้ระวังมือที่สามอาจจะเป็นฝั่งเรานี่แหละค่ะมีนะอาจจะเป็นฝั่งเรานะ มีคนเข้ามาให้เรา แชทคุยนะคะ The The Lover เนี่ยบุคคลที่สามเนี่ยนะไม่ฝั่งเราก็ฝั่งเขาให้ระวังตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ให้แนะนำให้ใช้เวลากับคนรักให้เยอะๆนะคะพฤษภเออนะ แล้วก็ ให้หมั่นกระชับความสัมพันธ์กับแฟนนะจัดวันละสองสามรอบไปเลยนะคะจะได้ไม่ต้องมีเวลามีแรงไปให้คนอื่นนะคะ เออนะอ่ะคนโสดเนี่ยแนะนำให้ดูนานๆนิดนึงนะคะ ตัวเราเนี่ยเอ่อเด็ก เขาเรียกนะสามเหรียญเนี่ยมีเด็กน้อยเข้ามาพูดคุยหรือมีคนเข้ามาพูดคุยแนะนำให้ดูนานๆเพราะบางทีเขาจะซ่อนคนเก่าซ่อนอะไรใครไว้แชทหลายคน พวกนี้น่าตีนะ อืม ราศีกันอีกประมาณสิบห้านาทีนะคะแม่หมอจะทำของพฤษภเสร็จแล้วก็จะต่อราศีกันลั่นยาวๆไปเลยนะคะแล้วพรุ่งนี้ก็จะอัพคลิปลง YouTube ค่ะ เดี๋ยวขอทักทายชาวราศีกันเป็นทางการอีกเอ่อขอทักทายชาวราศีพฤษภเป็นทางการอีกรอบนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะวันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอตาช่องวีด้าทารอตในอีกแล้วเย่ๆนะคะวันนี้แม่หมอจะมาทำนายความรักให้โดยเฉพาะนะคะ อืมก็ อันนี้เป็นการทำนายแบบครึ่งปีแรกปีหกสี่เนอะเป็นดูภาพรวมนะคะ ใครใครที่มาใหม่แม่หมอต้องแนะนำก่อนว่าแม่หมอดูเป็นไทม์ไลน์ปัจจุบันเป็นยังไงอดีตเป็นยังไงอุปสรรคปัญหานะความรู้สึกนึกคิดแล้วก็อนาคตรวมถึงคำภาพรวมนะคะไพ่สรุปแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ Oracle เป็นไทม์ไลน์แนะนำว่าถ้าเข้ามาดูแล้วพฤษภจ๋าดูให้จบคลิปนะคะเอาล่ะมาดูกันค่ะนะพฤษภไพ่ประจำตัวเนี่ย I'm so sorry มากนะคะได้ไพ่ The Tower ราศีมีนทำแล้วค่ะคุณจิตแก้วอยู่ในช่อง YouTube นะคะ อันนี้ The Tower มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นปุบปับกระทันหันฉับพลันนะคะโดนเทกลางทางกลางอากาศเนาะหรืออาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบเราอยากจะไปเขาดาวกับเขาเราอยากจะไปไปแบบเดือนกุมภาเราอยากจะไปฉลองใต้แสงจันทร์ในวันวาเลนไทน์แต่เขาแบบเขาเทเราอะไรเงี้ยอาจจะแบบเขาทำงานเยอะหรือเราอะทำงานเยอะเราไปไม่ได้ก็ได้ส่วนคนโสดก็โดนเทกลางอากาศนะไม่ทันได้ตั้งตัวเลย ตัวเรานะคะได้ได้ในอดีตได้ไพ่เด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญก็เด็กค่ะนะอาจจะแบบว่ามีเด็กน้อยเข้ามาเนาะหรือตัวเราเนี่ยเข้าไปจีบเด็กก็ได้นะตำแหน่งคนรักเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาเหนื่อยจังเลยเขาเจ็บอะคือตำแหน่งคนรักของของคุณน่ะเขาบอกว่าเขาก็เสียใจเขาเสียใจเหมือนเขาโดนเทแทงข้างหลังเหมือนกันนะต่างคนแม่หมอมองเหมือนว่ามันเหมือน เกิดความไม่เข้าใจกันทั้งคู่นะแล้วก็แบบ เออ ก็เลยทำให้แบบความสัมพันธ์มันมีปัญหาปุบปับฉับพลันหรืออาจจะต้องแบบ พูดนำเรื่องที่แบบว่าไม่เข้าใจกันมาพูดกันแล้วก็อาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้เนาะ อุปสรรคและปัญหาได้ไพ่สิบไม้เท้าแล้วก็ The Chariot The Chariot เนี่ยบางทีเก็บมานานเก็บมานานทนมานานความสัมพันธ์ก็เลยแบบว่าอึดอัดตัวเราก็อึดอัดพอถึงเวลาพูดมันก็เลยแบบเป็นการแตกเนาะ The Chariot อาจจะหมายถึงระยะทางไกลด้วยนะคะคบกับคนบ้านไกลนะคะคบคนบ้านไกลเอาใจยากแฟนเขามากเราไม่รู้ดูไม่เห็นเขารักเราเขาก็รักคนอื่นเป็นเขาไม่เห็นหน้าเราเขาก็ลืมเสียใจจังเลยนะคะอาจจะแบบว่า เจอคนบ้านไกลคบคนบ้านไกลแล้วก็เหนื่อยเพราะว่าอาจจะแบบทำงานเยอะไม่มีเวลาได้พูดคุยกันไม่มีเวลาให้กันแม่หมอถึงบอกว่าแนะนำว่าจะต้องเอ่อใช้เวลาด้วยกันนิดนึงนะคะ แล้วก็สิบไม้เท้าเหนื่อยค่ะแบกภาระแบกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะมาถึงงานก็ได้เนาะต้องทำงานไปกลับไกลๆอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ เหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะอืมนะคะทีนี้ความรู้สึกนึกคิดนะคะสิบถ้วยกับสี่ถ้วยสี่ถ้วยเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณรอคอยคนที่ใช่รอคอยสเปครอคอยแบบ คนที่ คนที่คุณต้องการอ่ะ มันไม่มาสักทีแต่ไอคนที่คุณไม่ได้ต้องการเนี่ยสวรรค์ก็ส่งมาให้จังเลยนะคะนะ อ่าไพ่บอกว่าจริงๆฉันก็อยากมีครอบครัวแต่ฉันยังไม่เจอคนที่ใช่นะอันนี้ในใจใดของพฤษภเนาะส่วนคนมีคู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราก็อยากอยู่ด้วยกันเราก็อยากมีลูกอยากมีแต่งงานหรือสร้างความสัมพันธ์ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยรอจังหวะที่ใช่มันยัง น้ำมันแบบมันยังไม่มาสักทีมันยังไม่ถึงเวลานั้นสักทีคุณรู้สึกคุณรอคอยมานานแล้ว น้ำตาตกในแย่มากๆคุณหน่อยเศร้าใจเลยแม่หมอก็แสดงความเสียใจด้วยแต่ว่าจะบอกว่า อะไรที่มันไม่ใช่ของของเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ มันเสียใจกันทุกคนแหละแต่อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่การอกหักครั้งแรกของเราทุกคนต้องเคยอกหักผิดหวังเสียใจมาอยู่แล้วเนาะก็เพียงแค่เขาไม่ใช่คู่ของเรา แค่นั้นเองอืม ทีนี้อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่ราชินีถือไม้เท้า อัศวินถือดาบจัดเมนแล้วก็แปดเหรียญ คนโสดแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่า เอ่อจะมีการติดต่อมาหรืออาจจะเป็นคนในที่ทำงานอะไรพวกนี้นะคะคนที่เคยพูดคุยกันมาอยู่แล้วน่ะ เขาจะติดต่อกลับมา ในเร็วๆนี้เลยขอใช้คำว่าเร็วๆนี้เลยหลังจากคุณดูคลิปนี้หรือว่าอาจจะก่อนคุณดูคลิปนี้ด้วยซ้ำ แต่ถามว่าความสัมพันธ์พัฒนาคืบหน้าไหมคนโสดไม่คืบหน้านะแปดเหรียญแปดเหรียญเป็นอะไรที่ช้ามาก เป็นอะไรที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ช้ามากๆส่วนคนมีคู่การงานเยอะมากทั้งคู่นะคะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยมีเวลาให้กันอืมนะ เอ่อก็พระราชินีถือไม้เท้ามันจะเด่นเรื่องของการงานแล้วก็อัศวินถือดาบเป็นการพลังงานที่มันวิ่งเข้ามาหาคุณอย่างหนักหน่วงเนาะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่ Justice Justice อาจจะหมายถึงชาวราศีตุลนะคะเก้าเหรียญเนี่ยขึ้นไพ่คนโสดเด่นเลยนะสี่เหรียญค่ะแล้วก็ The World แม่หมอมองว่า ความสัมพันธ์อะไรที่ไม่โอเคอ่ะคุณตัดนะโดยใช้เหตุและผลนะคะ อืม หรืออาจจะหมายถึงว่า แม่หมอแนะนำว่าคุณเนี่ยสี่เหรียญมันเป็นการยึดติดคุณมีสเปคอีโก้ความต้องการของคุณที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะอะไรที่ไม่ใช่เนี่ยคุณไม่เอานะ แต่ใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็พร้อมแล้วอะฉันก็อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ฉันขอเคลียร์ตัวเองเคลียร์ใจตัวเองก่อนเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่อันนี้นะคะสำหรับคนโสด ส่วนคนมีคู่เนี่ย ก็ ทำตัวโสดมานานนะตัวคุณเองหรือตัวคนรักเองก็รู้สึกว่ามันควรจะต้องเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แล้วแหละอาจจะต้องจบสิ่งเดิมเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่ทีเนี้ยเก้าเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่เด่นชัดในเรื่องของการมีโลกส่วนตัวของตัวเองอีโก้ของตัวเองทั้งคุณทั้งคนรักค่อนข้างที่จะมีความเป็นตัวตัวเองสูงเนาะทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะมีการแบบหันมาปรับความเข้าใจหรือคุยกันแล้วว่าเฮ้ยเป็นคุยกันเป็นกิจจาลักษณะแล้วนะว่าเฮ้ยเราคงจะต้องหันมาปรับตัว กันแล้วก็เปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะแบบบางคนต่างคนต่างไม่สนใจกันต่างคนต่างมีโลกส่วนตัวของตัวเองไง เออแต่แม่หมอมีความรู้สึกเหมือนว่าคุณจะตัดสินใจบางอย่างเนาะเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนแปลงสิ่งเดิม ความสัมพันธ์แบบเดิมไปสู่อีกสิ่งใหม่ The World เนี่ยมันเป็นการจบสิ่งเดิมนะ อืมนะคะ ทีนี้มาดูไพ่ มาดูไพ่เอ่อ สรุปนะคะใบแรก The Lover The Empress The Sun แล้วก็ราชินีถือดาบค่อนข้างที่จะดุนะราชินีดาบเนี่ยคุณเป็นคนตรงไหม อืมเป็นคนตรงหรือเปล่า ชัดเจนตรงๆเนาะไม่ชอบอ้อมค้อมมีอะไรก็พูดคุยตรงๆทีนี้อ่ะไพ่ The Lover อาจจะหมายถึงชาวราศีเมถุนนะคะหรือการลังเลการเลือกอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามีคนเข้ามาโอ้โหคนนี้ก็มีเสน่ห์จังเลยนะ ทีนี้คนโสดมีคนเข้ามาก็จะเป็นลักษณะ The Empress อาจจะนิสัยเหมือนผู้หญิงหรือว่าเผลอๆอาจจะมีผู้หญิงมีลูกมีเมียแล้วก็ได้นะคะแต่ถามว่าคุณเอาไหมคุณไม่เอานะคะคุณเป็นคนตรงนะถ้าจะมาเล่นลิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณไม่ชอบอะไรอ้อมค้อม แล้วส่วนคนมีคู่ระวังจะมีน้องนะจ๊ะ The Empress กับ The Sun เนี่ยเขาเป็นแม่ลูกกันนะคะ อืม นิดนึง <laughs> คุณหน่อยบอกนิดนึง เอ่อ ราชินีดาบเนี่ยลักษณะคู่เนี่ย เขาก็ต้องทนนิสัยคุณได้เหมือนกันและคุณก็ต้องทนนิสัยเขาได้คือเป็นคนตรงๆเป็นคนตรงแล้วก็ชัดเจนอะไรที่ไม่โอเคก็จะพอที่จะก็คือต้องแบบถึงขีดสุดคุณก็พูดเลยนะฟันไม่ยั้งเหมือนกันนะเพราะเป็นผู้หญิงถือดาบ คนโสดให้ระวังนิดนึงนะคะคนมีตำหนิ อาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้หรือคนที่แบบเอ่ออายุน้อยกว่ามีตำหนิ แล้วก็ อืมแต่เขาจะแต่งตัวดูดีเขาจะดูสะอาดสะอาดรักสวยรักงามอะลักษณะแบบนี้ค่ะที่จะเข้ามาหาคุณ อืม ทีนี้มาดูไพ่ Oracle นะคะคำแนะนำบอก children Your love life is being affected by children ความรักของคุณมันมีผลกระทบมาจากเด็กแม่หมอมีความรู้สึกเหมือนบางคนเนี่ยคบเด็กหรือบางคนเนี่ยคนรักนะคะ มีเด็ก มีแบบว่า เอ่อพ่อม่ายอะไรพวกนี้โผล่ขึ้นมา ขออนุญาตนะคะงานโผล่ขึ้นมา อืม ทีเนี้ย เอ่อ เกี่ยวข้องกับเด็กน้อยอ่ะเขาอาจจะทำตัวเหมือนเด็กหรือว่าตัวเขาเองอ่ะ ได้ไพ่คิงถ้วยอาจจะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกหรือคนที่แบบ ไม่ไม่เป็นคนหนีปัญหานะคนธาตุน้ำเป็นคนไม่ค่อยพูดเรื่องปัญหามีอะไรแต่ในขณะที่เราเราต้องการแบบตรงๆมีอะไรคือพูดคุยขอตรงๆได้ไหมแต่เขาเนี่ยเขาจะหลบอาจจะเป็นเขาเองที่แบบเหมือนหนีปัญหาเหมือนเด็กอ่ะอืม ไปต่อไปนะคะ stay optimistic about your love life ให้มองโลกในแง่บวกไว้เนาะตัวคนโสดเนี่ยก็ชิลนะเริ่มจะชิลแล้วนะเพราะว่าได้อัศวินถือถ้วยเป็นคนที่มีเรื่องส่วนตัวอารมณ์ศิลปินนะคะ ทีเนี้ยจะมีคนเข้ามานะอาจจะหมายถึงชาวราศีพฤษภหรือคนที่แบบว่า ให้ความสัมพันธ์เป็นลักษณะความความแบบห่วงใยแบบผู้ใหญ่ดูแลเด็กมากกว่าที่จะหวานฟุ้งฟิ้งคนนี้ไม่หวานฟุ้งฟิ้งคนรักของคุณอาจจะไม่ใช่คนหวานฟุ้งฟิ้ง ไพ่ก็แนะนำว่าให้มองโลกในแง่บวกไว้อย่างน้อยเนี่ยเขาอะก็แบบว่าใส่ใจดูแล take care ดีนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หวานฟุ้งฟิ้งแค่นั้นเองให้มองโลกแง่บวกไว้นะคะ ใบต่อไป playfulness ช่วงนี้จิตใจบางคนเศร้านะคนที่ผิดหวังนะคะสวัสดีค่ะคุณอรุณลักษณ์บางคนกำลังผิดหวังเรื่องของความรักเนาะมองโลกในแง่ลบแค่แบบว่าเอ่อให้ให้คุณอะกลับมาใส่ใจแล้วก็มองโลกในแง่บวกให้สดใสเข้าไว้นะคะความสุขจะเข้ามาเองเขาบอกว่าตัวเขาเองนะเขาอาจจะทำอะไรได้ไม่มากเขาบอกว่าเขาเต็มที่แล้วอะแต่ว่าเต็มที่ของเขาอะเขามันอาจจะไม่พอใจไม่ถูกใจเรา ถ้าบอกว่าให้คุณมองโลกในแง่บวกแล้วก็ให้มีความสุขกับสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้ไว้นะคะอย่าไปคิดมากเพราะยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์นะคะหันมามีความสุขใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองเนาะเอ่อแล้วก็ การที่เราไม่สมหวังความรักแม่หมอมองว่าเป็นเพราะจักรวาลเขาอยากให้เราเนี่ยอยู่กับตัวเองหาความสุขให้ตัวเองรักตัวเองให้เป็นก่อนเนาะแม่หมอมองมองอย่างนั้นนะคะ แม่หมอก็ถึงแบบผิดหวังเรื่องความรักเหมือนกันไงก็เลยมาเจอไพ่ยิปซีก็เลยทำให้ทุกคนได้มารู้จักแม่หมอตรงนี้เหมือนกันก็ขอบคุณนะคะคนที่เขาแบบเขาไม่สนใจเราแล้วทำให้เราได้มาเจอทางนี้อืม ก็ขอบคุณนะคะชาวพฤษภแล้วก็เป็นกำลังใจกับชาวพฤษภด้วยเนาะ
หากชอบแม่หมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกเดือนค่ะ